ขอเอาตอนนี้เลยนะครับ ไม่เอาใช่ไหมครับ ปานีบอกว่าถ้าไม่เกรงใจนะฉันมาบาสโลปด้วยละเพราะปานีชอบบาสโลปมาก
หนุ่มหมอแคนครับเชิญรับชมครับ
ลินได้ไหมปลิน
ไหม ป้าลินจำแทบไม่ได้ไหนป้าลินอยู่ไหนอ่ะอุ้ยป้าลินทำไมสาวขึ้นล่ะป้า อันนี้ผมพูดโกหกได้เนาะตอนนี้เนาะเออพูดได้ <laughs> นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เปิ้ลครับ
ซองที่เหลือป่ะเนี่ย
พี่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 เปิ้ลรับตรงนี้นะครับ
ซองที่เหลือป่ะ ได้ค่ะ ซองที่เหลือป่ะ ครับยายนีตั้งใจทำให้ยายนีเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเต้น
อืม
แอโรบิกนะคะพี่นีจะไม่เคยขาด คราวนี้ทางทีมเราเนี่ย ขอนำเสนอ วิธีรักสุขภาพรูปแบบใหม่ให้กับพี่นีนะคะโดยมี รวมตัวกันได้นะคะสามคนนะคะจะแนะนำทีละคนคนแรกนะคะขอเชิญนะคะ น้องลักษณาวดีค่ะ เย้ คนที่สองหัวหน้าวงนะคะ น้องจำเนียนค่ะ นะคะแล้วก็ดิฉันนะคะ
Vuelve para y se siente a la vez. Tipo cinturita, le vamos a enseñar a usted. Ahora quiero ver con la velocidad C. Vuelve para y se siente a la vez. Tipo cinturita fina, un poco de
เล็กน้อยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะป้า เติมป้านีเลย
Pikachu. Pikachu. Ada Pokemon listrik Pikachu. Ada Pokemon air Squirtle. Ada Pokemon api Charmander. Ada Pokemon rumput Bulbasaur. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu, ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Ada Pokemon listrik Pikachu, ada Pokemon air Squirtle, ada Pokemon api Charmander, ada Pokemon rumput Bulbasaur. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu, ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu, ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Ada Pokemon listrik Pikachu, ada Pokemon air Squirtle, ada Pokemon api Charmander.
เอาเปิดเผยตัวเองหน่อยทีละคนเลยครับทีละคนเอาฝั่งนี้ก่อนใครเอ่ยเอาให้เดาให้เดาได้ยินดังกว่านี้ใครครับ อ่ะ อ่ากอดหน่อย เออ เพิ่งเห็นคุณนุ้ยดราม่ากับวันนี้แหละ อืม อ่า แสดงว่าห้องยาเนี่ยเขาจับโปเกมอนกันเนาะ อ่ะพูดเล่นพูดเล่น
ชาวเมืองมา เมืองฟ้านางสายรายเมืองสายนางเป็นแถว ยา พัดพัดไปจันทร์แล้ว วันมาแล้วมาสู่ เกศแก้วหงลอยลม ทั้งเครื่องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา อย่าขวัญน้องเจ้าอย่าเห็น แดดร้อนแรงเจ้าอย่าครา อยู่ที่ไหนจงมา นาได้ใจอย่ามาครองภาพแค่พระเจ้า อย่า เพลินพา มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินไทย ฝากฟ้ากว้างไกลก็ให้มาเหมือนเขา เมื่อยังคิดอะไรสู่เขา ขออย่าว่า ขวัญเจ้า จะตรง หมอกน้ำค้างพลางพรม ขวัญอย่าเพลินชมป่าเขา